โอ้เชยคางค่ะ อาเชยคางค่ะ ท่าประจำของหนูใช่ไหมคะ ตั้งแต่ในท้องใช่ไหมคะ
แจกความน่ารักแบบไม่มีพักเลยค่ะสำหรับน้องเหมียวมี ลูกสาวสุดน่ารักของคุณตู่ปิยวดี และคุณมาวินทวีผลว่าน่ารักน่าเอ็นดูจนใครๆก็หลงรักค่ะ
เรียก
ล่าสุดค่ะคุณตู่ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอหนึ่งโมเมนต์ที่มองน้องแล้วชวนใจละลายเลยค่ะ
เป็น
โดยน้องเหมียวหมี่ก็สู้กล้องแบบเต็มที่ ดูท่าทางเหมือนเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่คุณแม่พูด โดยคุณแม่ตู่ก็ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่ากล้องสุดหมีมีพากย์เสียง
สู้
เหมียวหมี่แสดงนำ ด้านคุณแม่ของณเดชน์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า มีแววซุปตาทะลุจักรวาลหลงรักเลยว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ
เรียก
เป็นอย่างมากค่ะ
เชยคางแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห จริตจะก้าน โอ้โห เอามือแตะหน้าเบาๆ มองกล้อง โอเค เชยคาง โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เอามองกล้องอย่ามองกล้องอยู่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ